ยกมืองง คนสี่คน ครอบครัว ครอบครัว ยกมือสี่คนงง งงกันเลยสี่คน ครอบครัวนี้มีแต่งง โอซาว่าหายกครัวแล้วกัน ไปจ้า อะไรก็ไม่รู้ ฮัลโหล คิดตี้ ฮัลโหล คิตตี้ the best one made my day จัดอะฮัลโหล อืม คิด แล้วเข้ามากันสี่คนเป็นปาร์ตี้ ยินดีได้รู้จักทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่ ใครที่เข้ามาเก่าก็กดไลค์กด subscribe กันไว้เลย เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมาก ผมชอบมาก แล้วก็ผมมีโบนัสให้ทุกคนนะครับ เพราะว่ามีคนถามกันมาว่าทำไมพี่ไม่รู้จักเปิดกล้องให้มันใหญ่ขึ้น ไปเลยจ้า เชิญดูข้างๆให้เต็มที่ ใครที่รอเวลานี้อยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Emoji Challenge อี พี สอง ทาดา ครั้งที่แล้ว เก้าร้อย คอมเมนต์นี่แบบตอบไม่หวัดไม่ไหว ครั้งนี้ สองพัน ทุกคน สองพัน จริงๆ มาครับ Emoji Challenge อี พี สอง ทายหนังจาก Emoji ใครมีหนังเด็ดการ์ตูนดังที่คิดว่าแค่เห็น Emoji ก็รู้เลย เอามาแบ่งกันตัวอย่างง่ายๆ นี่ผมให้ตัวอย่างไปนะ มังกร แล้วก็ลูกบอลดราก้อนบอลอ่าสิงโต พราว Lion King คุณดูคุณก็รู้ใช่ไหมว่า นี่คือ Lion King นี่คือดราก้อนบอลดูปุ๊บมันรู้ปั๊บ ดูปั๊บมันรู้ปุ๊บ ดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรู้ปั๊บรู้ปุ๊บอะดูกันเลยกับน้องคนแรกครับ มาเน่า ไม่ใช่ โถ แค่ชื่อเขากูก็อ่านผิดแล้ว <laughs> กูว่าน่าจะเป็นมะนาวมากกว่านะสองบวกสองไม้บรรทัดการ์ตูนที่มีสี่ตัว สี่พลังพลกายสิทธิ์ Incredible สี่วัด ไม่ใช่ นั่นมันชื่อคน สี่ตัว สามสิบห้า ไลค์ขอดูหน่อยละกัน นึกไม่ออกการ์ตูนอะไรวะสี่ตัวอาจจะไม่เคยดู เปิดปั๊บสองบวกสองคือสี่ สี่ในภาษาอังกฤษเท่ากับ four ไม้บรรทัดเท่ากับเซน Frozen ผจญภัยดินแดนคำสาปราชินีหิมะ คนแรกก็เอาเลยเหรอมะนาว อยู่ข้างๆพอดีนะ <laughs> แป้งใครก็รู้แปลว่าพี่จะรู้กับของน้องใช่ไหมวงเล็บการ์ตูนค่ะเป็นคนเบ่งกล้ามแล้วก็เป็นกล้วยก้านกล้วยเหรอถามจริงกล้ามเปลี่ยนมอเป็นนอก็กลายเป็นก้านส่วนกล้วยกลายเป็นก้านกล้วย หนังที่ทุกคนต้องเคยดูเครื่องบินกับแม่มดอุ้ยกลายเป็นแม่มดเฉยเลยอ้าวนี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ยงงระบบปฏิบัติการ Windows กูทำให้พ่อมดกลายเป็นแม่มดเฉยเลยแม่มดกับเครื่องบินมันอยู่ด้วยกันได้ไงวะมันเป็นสองอย่างที่ไม่ควรอยู่ด้วยกันไม่รู้ขอดูครับเจ็ดสิบเอ็ดไลค์อู้เยอะนะแสดงว่าใบ้เก่งเฮลิคอปเตอร์เพี้ยนมาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> พี่นึกว่ามันเป็นเครื่องบินธรรมดา พี่อ่านว่าเฮลิคอปเตอร์พี่คงรู้สินะธงประเทศอินโด ทะเล ก็ซูชิ การ์ตูน ซูชิ พี่จะรู้ไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นธงบนญี่ปุ่นพี่อาจจะรู้ก็ได้ <laughs> แล้วซูชิมันทำไมไปอยู่ที่อินโดวะเขาพยายามจะบอกอะไรสักอย่าง กับ แปดสิบ ไลค์ที่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยเว้ยทุกคน เวลามีไลค์เยอะๆเราก็พยายามเดาจากไลค์เอา <laughs> อันนี้น่าจะปั่นว่ะ มีไลค์แบบยิ้มเยอะด้วยอ่ะ ขอดูแล้วกันครับธงประเทศอินโด โด ทะเล เล ข้าวปั้นแซลมอน มอน โดเรมอน อันต่อมาอนิเมะครับเป็นภูเขานะครับแล้วก็มีรูปหัวยักษ์ภูเขายักษ์ยักษ์ภูเขาใจแอนเขาเด็กที่ออกมาจากลูกท้อเรียกอะไรโมโมทาโร่ไม่รู้ขอดูครับภูเขาภูเขาไฟฟูจิอยู่ในญี่ปุ่นเมืองหลวงของที่นั่นรูปหน้ายักษ์ก็เป็นกูรวมกันเป็นโตเกียวกู เอ่อโตเกียวกูอย่างนั้นเหรอคาเนกิคุง <laughs> ฟูจิไม่ใช่ฮอกไกโดเหรอครับ คุยกันเองนะหนังไทยสิบแปดบวกผู้หญิงที่กำลังให้นมเดาว่าเป็นแม่งูก็คงเป็นงูแม่งูจ๋าหนีข้าไปทำไมน่าจะเป็นแม่เบี้ยนะครับนี่พี่ต้องฉลาดแล้วล่ะยี่สิบสี่ไลค์ขอดูหน่อยแม่เป็นแม่งูเท่ากับแผ่แม่เบี้ยรวมกันเป็นแม่เบี้ยฮารา หลังจากทายมาก็เริ่มถูกสักที <laughs> มีคนกดไลค์เยอะแต่ว่าเหมือนจะเห็นแล้วแวบๆเอาเป็นว่าเราจะหลับตานะพยายามไม่มองอ่ะผมไม่มองนะผมเอามือบังไว้เป็นหมูนกฮูกวิ่งนกม้าทายนกไม่ใช่แล้วนี่คืออะไรอ่ะเจ้าแห่งสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์หนังผู้ใหญ่หมู pig เอาแต่ P O เอาแต่ O run เอาแต่ R N เอาแต่ N H เอาแต่ H Uncle เอาแต่ U Bird เอาแต่ รวม พรทับ <laughs> บ้าบอพรทับไหมกูจากน้องประเปงบอกว่าอนิเมะดังช่วงนี้ดาบระเบิดดาบระเบิดอสูรดาบระเบิดพิฆาตทำลายล้างแปลว่าฆ่าหรือทำลายหน้ากากอสูรรวมกันเป็นดาบพิฆาตอสูร ผมอยากจะแบบจับมือคุณอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อันนี้เป็นหนังจ้าตาเด็กหนังตาเล็กตาน้อยตากลมกลมลูกดูตัวเล็ก little รวมกันเป็นดู little น้องคนนี้การ์ตูนนะคะไข่บอลไข่ต้มฟุตบอลไข่ฟุตบอลไข่ไก่ เฉลยรีบอลครูพิเศษจอมป่วน <laughs> โอ้ยไข่มันเป็นวงรีใช่ไหมโอเค จากน้อง อาร์ เอ็ม หนังค่ะราชาแหวนแต่งงานแหวนแต่งงานราชาคิดว่าเป็น The Lord of the Ring The Recall of the King นี่เป็นไงถูกต้องอภินิหารแหวนคอพิภพวานอน น้องพิมพ์ปกรณ์ได้แฟนตัวยงด้วยนะสุดยอดคุณต้องมีคอนเทนต์ดีๆให้เราใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ผู้ชายแล้วก็หมีแล้วก็สอนหนังสือแล้วก็ผีถ้าเห็นเป็นครูอย่างนี้นึกถึงหนังญี่ปุ่นที่ลูกของคุณครูตกบ่อน้ำแล้วครูก็ให้กินนมที่มีเชื้อเอดส์เด็กก็แบบโลกอ่ะเฮ้ยเชื่อใครเป็นคนฆ่าอะไรแบบนี้น่าจะเป็นไอหนังเรื่องนั้นผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะขอดูครับ The Boy ตุ๊กตาตุ๊กตาซ่อนผี แปลว่าน้องพูดตรงๆมาตลอดแต่ว่าพี่คิดเยอะเกินไป <laughs> ก็น้องๆครับพี่ก็สองร้อย ไอ คิว ครับมันก็เลยเดาผิดธรรมดา <laughs> ชื่อนายห่วยนามสกุลไม่ได้เรื่องที่บ้านไม่ได้รวย <laughs> มาเป็นเพลงเลยผีภูเขาภูเขาหลอนน่าจะเป็นเอเวอเรสต์ป่าวะคนตายบนภูเขาอะปีนขึ้นไปยากลำบากเฉลยกะโหลกเท่ากับตายภาษาอังกฤษ dead ภูเขาตัดเขาออกเฉลย dead ภูครับ จริงๆเราควรจะเลิกอธิบายอะไรที่มันยาวๆนะ จากน้องเอิญธารนันท์บอกว่าเป็นภาพยนตร์เป็นรูปไพ่โจ๊กเกอร์กับมีด น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์แหละ เพราะว่ารอบที่แล้วเรามีอิดเยอะมากเลยโจ๊กเกอร์ขอดู Suicide Squad The Joker เฮ้ยถูก ทุกครั้งที่พี่ถูกพี่น้ำตาจะไหลพี่พูดตรง การ์ตูนเป็นรูปผู้หญิงสามคนเป็นรูประเบิดแล้วก็เป็นรูปกล้ามผู้หญิงกล้ามแตกระเบิดหูหนังสยองอะเนี่ยแนวการ์ตูนไม่น่าใช่กล้ามระเบิดสามแตกผู้หญิงชื่อแปลกๆลูกหมูสามตัวไม่ใช่ Powerpuff Girl <laughs> ถึงกับเกาหัวก็เลยอ่ะ Powerpuff Girl นะโจรสลัดเด็กสมอเรือนางเงือกร้องไห้ Pirate of the Caribbean เฉลยผจญภัยล่าสายน้ำอมฤตสุดขอบโลก Pirate of the Caribbean หนังดีมีคุณภาพอู้แสดงว่าผมต้องเคยดูเวลาสองหน้าแทงสองคนผีผีแทงคนสองหน้าอะไรวะเนี่ยสุขสันต์วันกลับบ้านมั่วๆเลย <laughs> The Purge คืนอำมหิตอ๋อ เวลาที่ถูกต้องทุกคนจะใส่หน้ากากมาแทงคนจนตายโอเคเข้าใจที่สื่อแล้ว <laughs> แต่ต้องเฉลยก่อนนะหนูอยากอยู่ในช่องพี่โอเคน้องจัดมาถ้าน้องใบไม่ดีนี่พี่จะประจานน้องแล้วกันถือว่าประจานทำไมโหดร้ายจังวะพายุปฏิทิน Hurricane Day นี่ชื่อประเทศอะน้องพี่ก็ไม่รู้อะไต้หวันใต้ใต้ปฏิทินหวันบอกวัน อาทิตย์รักถ่ายรูปเฟืองผู้ชายผู้ชายคู่กับผู้ชายใช่ไหมซีรีส์วายเยอะมากนะใจสุริยะใจสุริยะใจถ่ายไม่ใช่น่าจะเป็นคอนเซปต์ของหนังผมไม่เคยดูซีรีส์นะโซตัส The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งน่าจะเป็นซีรีส์ที่พี่อู๋แสดงป่าวะถ้ากับพี่อู๋นี่พอจะรู้ว่าเขาเล่นหนังเล่นอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างแต่ว่าไม่เคยดูเลยครับต่อมาเป็นซีรีส์ครับหอกล้วยบานาน่าโรงพยาบาลพยาบาลโรงพยาบาล โรงพยาบาลพญาไท Hotel Del Luna อ๋อไม่ใช่กล้วยเหรอเนี่ย ผมนึกว่าเป็นกล้วย อันนี้เป็นซีรีส์จีนที่โด่งดังมากเมื่อปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ ใครเป็นแฟนเรื่องนี้ เห็นแล้วที่เฉยๆก็คงไม่ต้องหาแล้ว ป้า ประยุทธ์ ประยุทธ์เพื่อนแถวบ้าน ม้า ข้าว กินข้าว ลัทธิ ยักษ์ ปลา ตัดสระอาไปเป็นปลอปลอตัดรอเป็นรอรอได้ปรอปรอม้า ม้าแต่ไม่โทรออกกลายเป็นมาจานก็คือจาน ส่วนลัทธิก็คือลัทธิ ส่วนยักษ์ก็กลายเป็นมาร เอามาผสมกันคือ ปรมาจารย์ลัทธิมารสองร้อย ไอ คิว เรื่องนี้คือสนุกมาก ชอบฝุดๆ พระเอกโคตรหล่อ น้ำแข็งเด็กผู้ชายน่าจะเป็นไอเทพน้ำแข็งที่ปกป้องวันคริสต์มาสความเชื่อของเด็กอะไรงั้นวะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ขอดูแจ็คฟอสเออใช่คนนี้ที่คนจะไปคู่กับเอลซ่าที่คนจิ้นกันน่ะที่มันเป็นแบบน้ำแข็งเหมือนกันนะนะ แต่มันคนละค่ายครับเสียใจด้วย <laughs> เกี่ยวกับไพ่เกี่ยวกับการพนันแน่ๆเลยโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นไพ่การพนันทุกอย่างเลยเซียนตัดเซียนอะอะเดาว่าเซียนตัดเซียนไม่รู้แล้วเรื่องอื่นโคตรเซียนมาเก๊าเขย่าเวกัส from Vegas to มาเก๊าเซียนตัดเซียนกูไม่ใช่ละ <laughs> มาเก๊ามาเก๊า <laughs> หลอนหูหมดแล้วเนี่ยนี่นะครับกลุ่มของเรานะครับจากสุริยิมสามารถเข้ามาได้แม่เบียร์โอ้ my god แม่เบียร์นะครับดนุภพแม่เบียร์โอเคหัวใจเป็ดเป็ดน้อยไม่ใช่ไก่เล็กไก่ใจสั่น เค เอฟ ซี เอ้าอะไรรักหน้าเป็ดโง่ฮัลโหลหอยเหรียญเหรียญเหรียญถ้วยหอยเหรียญถ้วยหอยสังเหรียญถ้วยหอยสังสังทองเหรอใช่ป่ะเนี่ยสังทองโอ้ เราฉลาดอะนะเม่นสีฟ้าเจ้าเม่นสายฟ้าโซนิกว่ะเฮ้ยเจ้าเม่นสายฟ้าโซนิกคนในกลุ่มเรามีคุณภาพจริงๆถ้าคุณอยากเป็นคนมีคุณภาพเข้ามาในกลุ่มเราสิครับจะสุริยิมนะครับเชิญคุณคุณทุกคนเข้ามาได้แล้วในวันนี้โอ้ยโฆษณาไปอีกเด็กถ้วยเด็กใจเด็กเหรียญเหรียญเด็กเหรียญชนะหนึ่งเด็กที่หนึ่งกุมารทองโอเคนี่มาด้วยกันกับสังทองข้างบนหรือเปล่า <laughs> ถ้วยผู้ชายผู้ชายถ้วยถ้วยสีฟ้าถ้วยสีแดงถ้วยอะไรไม่รู้ครับ ซุป <laughs> ซูเปอร์แมนโอเค <laughs> หลับบนเครื่องบินเจอความรักเจอคนรักบนเครื่องบินรักบนเครื่องบินหลับรัก รักหลับ ไม่น่าใช่ <laughs> มนรักเครื่องบินหลับปีกแห่งฝันวันแห่งรัก สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดตอนนี้ที่จะคิดได้เลยนะคือยาพาราลองลงมาคืออย่าลืม อี พี สามก็ด้วยนะครับเดี๋ยวจะโพสต์เร็วๆนี้ไปกดติดตามที่เพจ jimsuriya V.2 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ